ย
วันมาคะ
วัน สิบสี่กุมภาวันวาเลน
วันมาฆบูชา เอาดิ เอาแมวให้พี่เนทป่ะ เฮ้ยไปให้ดีๆไปถ่ายรูปกับพี่เนทไป
ครับ
ถ่ายรูปกับพี่กับพี่เนทหน่อย
ขอช่วงล่างอย่างเดียวนะ
อ่ะ
อย่าเพิ่ง
ไม่ใช่
พี่เนทถ่ายรูปกับน้องหน่อย บอมบอมไปถ่ายรูปกับพี่เนท
เอามา ตอนนี้พี่แม่ถ่ายเอง
ใช่แหละ
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสอง
ขอเช็คแสงหน่อยนะคะบอมบอม
โอเค
เออสวย
จ้ะ
ครับ
แมว
เฮ้ย
น่ารัก
จัง
ไม่เคยถ่าย
กับใหม่
อ่าเลยลูก
เอาถ่ายมา
อ๋อ
ใช่ใช่
เช้าเพิ่งกินไปห้านาที มีใครมายังอ่ะ
ยังค่ะ
ยังโบรอนมาแล้ว
เอา
โอร้อนแล้วก็ไปในการแฉป่ะ
เขาไปแฉมา
โอ้ยลืมลืมลืมเข้าไปแล้วค่ะ ไม่ใช่ไปเช็คเข้าไป
อ้าว
เอา
ทำไมเนทไม่ไปอ่ะ
ไม่เขาบอกไปสามคนนั้น
อ้าว
ดีแล้ว
ดีแล้วได้พักนะ
ไม่พอเขาคงไม่พอ
เดี๋ยวโดนแฉ
อ๋อเออ โหแต่ตอนนั้นสิบสองคนนะไม่พอนะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
ของไม่เยอะเลย
เดี๋ยวไปนั่งทับหางแมวนะ เดี๋ยวแมวมันร้อง อะไรเงี้ย
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเข้าไปเลยค่ะ
เสียงเหรอ
ไม่
ตามธรรมชาติ
เอากล้องนี้ไหมเดี๋ยวนี้ส่งให้
ตามธรรมชาติ
ค่ะ
เอาเลยค่ะ
หนึ่งสอง
ตื่นยังนะ
รับของเก็บในรถแต่แม่
ได้แล้วค่ะ
นะคะ
อ่ากล้องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
นี่นี่กล้องนะ
ออมออมบอก
โอเคค่ะ
หัวยุ่งเลยนะคะวันนี้
ถ่ายรถไปก่อนไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร ธรรมชาติดีหรอก
ไม่เป็นไรหรอกคิวเป๊ะโอเค
เออ คิ้วเป๊ะ อย่างอื่นไม่เป็นไร คิ้วเป๊ะ
อะไรนะ
ทีหลังทุกคนไม่มีความรักเลย
เอ
วันนี้วันอะไรอ่ะ
อ
วันมาคะ
เออนั่นแหละ
กำลังไปไหว้พระพอดีเลยเนี่ย
ก็เนี่ยแหละหนูไปไหว้พระวันนี้ เดินอ้อมเวียนเทียน
เออพี่
อุ้ย
ไป
วันนี้ก็เป็นปีแรกที่ไม่ได้
เอ้า
เวียนเทียนได้ถึงเที่ยงคืนลูก
ที่ไม่ได้เวียนเทียนดิงั้นก็กลับบ้านไปไปเวียนเทียนรอบสระ
ได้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 แล้วรอบสาม
รอบ
แล้วระลึกถึงพระรัตนตรัย
ตีหนึ่งนะเราถึงบ้านไปตีหนึ่ง
เออ ใช่
เอาพ่อกลับแล้วเหรอ
ข้ามวันแล้วพรุ่งนี้มาค่ะ ไม่รู้กลับทำไม
ไม่จริงพ่อแม่
กลับไปเอาของกลับไป
ไปนวดไปนวด เออเขาเออเขาไปเขาไปสวีทกันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ ไปนวดด้วยปวดไหล่พ่อปวดไหล่
น่าไปไปนวดอะไร พี่แจนสวัสดีครับ
ค่ะ
เนทพ่อติดนวดเนาะ
พ่อติดนวด
อะไรนะ
<laughs> พ่อติดนวด
แถวๆของเนทก็เยอะนะ
ไม่ใช่ไม่นวดอย่างนั้น
<laughs>
ป้าพี่หมายถึงนวดแผนไทยนวดแผนไทย
ปวดเมื่อย เอาของเก็บไหมอ่ะ
ได้
พอดีเลยพรุ่งนี้แม่มาจัดของ
โอ้โหพรุ่งนี้ให้แม่มาจัดของ
อะไร
แมว แมวร้องมัน
คนร้อง
บอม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 เอื้อนมาทางด้านนี้ของแม่เออ
เออ
แม่ไม่อยู่ก็ลืมนั่นลืมนี่วิ่งขึ้นห้องประมาณสามสิบกว่ารอบเมื่อกี้
ดีมาก
ได้ออกกำลังกายไปในตัว
สามสิบกว่ารอบ
ดีแล้วจะได้มา
ก็แฟนเทียนเทียนไง
ติดไหม
ไม่ติดวันนี้ไม่ติดเลย
วันนี้ใครดูบ้าง
เล็กเล็กเล็กก่อนแล้วมาดูกี่รอบ
ติ๊ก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 
รอบ
พี่เนสบอกว่าใครดู
เวลาเนทอยู่บนเวทีเนทก็บอกเอาไฟ follow สองหน้าแฟนคลับหนูหน่อยค่ะ
กำลังขอบคุณไง
เฮ้ยไม่ใช่อะตอนลงไปก็เจอนะ
โอ้ยพี่นั่งอยู่ตรงกลางไม่เห็นเจอเลยเนทวิ่งไปไหนก็ไม่รู้
เจอ
พี่ก็เจอวันก่อนก็นั่งตรงกลาง
พี่เจอเนทแต่เนทไม่เจอพี่
เยอะอะ
เพราะพี่ก็มองเนทตลอดเวลาเลย ขนลุกว่ะ
มาดูตอนเย็นภาษาไทยเนาะ
พี่ติ๊กอะเข้าบ้านบ้างนะไม่ใช่มาจากแต่ เพิ่งมาจากสระแก้วดิ แล้วยังไม่ได้เข้าบ้านเลย
วันนี้ดูไหมคะ
ดูค่ะ
นึกว่ามาถ่ายรูปแล้วกลับบ้าน
มาจากสระแก้วเนี่ยนะ
ภาษาการแก้วมาถ่ายรูปแล้วกลับบ้าน
โอ้ไม่ไหววะ
คุ้มไม่คุ้ม เฮ้ย
ไอ้ยาหอยหอย
อ้าวถ่ายรูปไปเวียนเทียน
มันดอกกุหลาบสีแดงไม่เบื่อ
สีแดง
ดีนะไม่ร้องกุหลาบแดง
จักรยานจักรยาน เออเออเออเน็ตเน็ตเน็ตในกุหลาบแดงดิ
เนทยื้อไฟไม่ต้องย่อเนทยื้อ
แดง พี่จอย ให้เนทสูงบ้าง ปลายไม่ต้องย่อลูก
เออ
ปล่อยไม่ต้องเยอะ
เดี๋ยวไปเมื่อยใช่ไหม
ตั้งแต่ตัวเล็กกว่านี้
อ่าได้แล้ว
พี่ปายแค่พักขาก็พอ
อ่าไปไป
แต่เดี๋ยวต้องยืน
เอาไปกล้องหน้า
นั่นนั่นอีกแกโอ้
ไอ้นี่ โอ้โห
ย
ซุปตาซุปตา ไอ้นี่เขาพกมาส่วนตัว
ไม่ใช่ ออกมาเห็นแต่หน้าตัวเอง
Limited edition ด้วยไปไม่ถ่ายสองรูปอ่ะให้พี่เนทรูปหนึ่ง
มาถ่ายเลย ไม่ไม่ถ่ายคู่
เอาถ่าย
ถ่ายคู่ไปดิไป
ถ่ายคู่ดิ
ถ่ายคู่ดิ
เอาไม่ถ่ายเลย
แล้วชัตเตอร์อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่พี่เนทจะถ่ายเดียว
เป็นไหมเป็นไหมเนี่ย เป็นไหมเออ
ไม่ถ่ายคู่แหละ
เอาดิไปถ่ายพี่ปายถ่ายเลยลูก
แนวตั้งดีกว่า
อันไหนก็ได้ถ่ายไปเถอะ
ที่หลังมันวัดความสามารถเลยนะกล้องเนี้ย
<laughs> ทำ
แพงมากนะหลังฟิล์มมารู้ไหม
ไลฟ์ ไลฟ์ความสามารถเขาด้วยดิ
เหมือนอะไรนะ
แหมแค่รูปละสามสิบบาท
เหมือนตอนไปปลูกป่า
แค่
คนละใบคนละใบคนละ
เบลอไหม คน
ห้ามพลาดเลยค่ะ
ใช่
อ่าพี่ได้สองใบ
โอ้โ
พอของพี่ได้
พี่ทดลอง
ห
เบอร์
แสง พี่ทดลองแสงคนแรก
คนแรกคนแรกคนแรก ว่าแสงดีไหมอะไรเงี้ย
ใช่
ค่ะ
มาแค่กับดอกไม้
มันเหมาะเนาะชมพูขาวอะไรเงี้ยเนาะมันแบบมันออร่าฝุดๆเลยเนาะ
มันเป๊ะมันเป๊ะ
เออมันเป๊ะเนาะเอาดูดิ ไอ้
จ้าแอคมาจ้า
ยา หัวฮ่าฮ่า
ยอม สวัสดีค่ะ
จ้าจะได้
จ้า
ค้างไว้ก่อน
ไปแล้วเหรอ ไปไหน
ใครไปไหน
ไม่ดูเหรอ
พี่นีน่าจะมานี่เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับชลบุรีอีกนะ
ดู
อ้วนอ้วนอ้วนอย่าอ้วนเดี๋ยวผมฟู
พี่เด่นนะ
วันนี้ก็ดู
อ้าวอ้าวอ้าว
แล้วค่อยๆย่อ
ได้ด้วยท่าเนี้ย ได้ท่านั่งนี่แหละ
น่าเลิกลักว่ะ
ดูนะคะ เอ๊ะจำได้นะคะนี้
เออมี
ไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เสียบเหมือนเดิม
นี่มันดอกไม้ตอนแหลนี่
ไม่จริงแล้วเขาจัดมาอย่างนี้แบบถอดออกถอดเข้าได้ใช่ไหม เราจะเปลี่ยนรูปทรงไงก็ได้
พี่ผู้การสวัสดี